ตอนนี้ครูนกเล็กก็อยู่ที่หน้าวัดโพธิ์ทองนะคะ รอเด็กๆเดินทางไกล เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์วัดโพธิ์ทองกันค่ะ เดี๋ยวรอเด็กๆเดินมา มาแล้วค่ะ ระหว่างที่รอมานานมาแล้ว อูยืนรอตากแดดเหงื่อแตกมาก รอมาแล้วมาสักที
เห็นใช่ไหม
เห็น เอาก่อนเลย เผ็ด เป็นไง
เหนื่อยมาก
เป็นไงมั่ง
เหนื่อย มีใครไม่ไหวไหม
บ้าง
โอ้ นี่มันก็ไกลเหมือนกันนะ ไปหา
เป็นไง รามินเป็นยังไง
เป็นไง
รามินเป็นไร
เป็นไง เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยไป เดี๋ยวไป นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วลูก
ที่ช้างตัวใหญ่ๆใช่ไหมครู
ใช
อ๋อ
่ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว เย้ สุดท้ายแล้วบอกสิ เย้ เอาเดินเลย ยังตึงอยู่ นั่งยังตึงไป
ระวังรถระวังรถ
เย้
ไม่รถ
เด็กเป็นลม
แล้วดูไซส์ที่เป็นลมมีราเมนอีกคนนึงแต่พี่นกไปแล้ว
ใช่ ดูสิ ดูไซส์ที่เป็นลมสิ
เดี๋ยวหนูรอครูทีก็ได้พี่จิ๊บหนูรอครูทีก็ได้
มดนั่งได้ดูคนที่เป็นลมนะ หุ่นบิ๊กๆทั้งนั้นเล
ค่ะ
ย นี่คือคนที่เป็นลม ดูหุ่นเถอะ ถึงแล้วค่ะ เด็กๆถึงแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์
เป็นเทพ
อ๋อ ชื่อพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรานะคะ
เมื่อยามสมัยก่อนเมื่อยาม เป็นตามแผนหน้ารวมแล้ว องค์เทพเนี่ย
ครูหนูสวยไหมคะ
ภาพหน้ามันไม่สวย
เสี่ยงเซียมซี เดี๋ยวเสี่ยงเซียมซีกันหน่อย
ใช่เมดูซ่าเลยแหละทำไม พระนารายณ์ทำไมต้องเป็นสีนี้ทำไมไปเห็นพระนารายณ์ทำไมเป็นสีเงินฟังนะเราเดี๋ยวเราได้คุยกัน
เดินทางกลับแล้วค่ะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
กลับมายืนประจำจุดเดิมค่ะ รอนักเรียนเดินกลับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหมอร่อยไหม
หนูหมดแล้ว
หมดแล้วเหรออร่อยไหมมะม่วงครูให้ เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไร เอาวิ่งวิ่งตามแล้ว เร็ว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  อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียว
ว่าหลังคาก็ได้
หลังคาก็ได้ จะถึงโรงเรียนแล้ว จะตายแล้ว
แน่นมาก
เออแน่นก็เข้ามาเหอะขยับเข้ามา เด็กเป็นลม ครูเลยไม่ได้นั่งเลย ไป ฮะ ยังฟิตเหมือนเดิมเว้ย เอามาพร้อมกันเลยเนี่ยสุดท้ายแล้ว หมดแล้วเข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนกันค่ะ สวยงาม กลับมาถึงโรงเรียนแล้วค่ะหลังจากเดินทางไกลมาอันแสนเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า เป็นยังไงบ้าง